เขาก็จะจะจะพยายามเอาเอาลูกไป ศึกษาทั้งวัฒนธรรมของบ้านเฮาคือกัน
อืมครับ
เออ นานๆทีก็ไปมั่งไม่ใช่มาแต่บ้านยายไปบ้านบ้านปู่บ้านย่ามั่ง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
น้องก็บอกว่าเนี่ยถ้าจะไปก็ไม่ว่าอะไรไม่ไปก็ว่าไม่ว่าอะไร แต่ว่าถ้าบ่ไป เขาก็นึกน้อยใจอยู่ถ้าเขาบ่ไป
เอ่อน้อยใจอยู่เพราะว่าเขาว่าไปบ้าน
เออเนาะอืม อืม
ทางบ้านปู่ย่าจั่งซี้บ่
เออ
เออ เป็นหน้าที่ของ
อืม
ของเราบ่ที่ต้องคอยแนะนำคอยบอกเขา
ใช่ใช่เพราะ
นะครับหน้าที่ของ
หน้าที่ของเขาเนี่ย
ผู้หลักผู้ใหญ่นะต้อง แนะนำเขานะบางทีเขาก็บ่รู้
อืม
นะครับต้องพาเขาเฮ็ดน่ะผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าพาเฮ็ดพาทำ
แต่ว่าเมื่อคืนมือ
นะครับคอยบอกคอยสอน
มือคืนนี่ ถามเขาว่าที่ไปบ่ อยากจะไปพ่อหนูไปไม่ได้จริงต้องเข้างานเพราะเขาเปลี่ยน
ครับ ครับบ่บ่เป็นหยัง
เขาเปลี่ยนสเต็ปไปเน็ตอะ
เอ่อ
เปลี่ยนจุด ไม่ได้
เอ่อเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนกะเปลี่ยนกะ
นั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ใช่เขาต้องเปิดคอมอยู่ตรงนั้น
เออ อ๋อครับครับ
ถ้าเปลี่ยนแนวมัน ไอ้อะไรอะ
ปัญหาปัญหาคนแทนบ่ได้ เออ มัน
ไอ้
ครับ
จุดไอ้อะไรนะ จุดเป้าหมายเคลื่อนย้าย
เออหมายเคลื่อนย้าย
อืม <laughs> เออ
จี พี เอส จี พี เอส
จี พี เอส จี พี เอส เคลื่อนย้าย
เออเคลื่อนย้าย ทำงานที่ไหนนะทำงานอยู่ไส
อืม ทำงานอยู่ที่บ้าน
ที่ลูกชาย
บ้านไม่ไกล
บ้านแม่ยาย
อืม
ลูกชายคนโตป่ะ
ทั้งสองคนแหละ
ทั้งสองคนนะ
คนโตกับคนเล็ก
ครับ
คนกลางไม่ทำ
ครับ
ให้ผัวเลี้ยง
เออครับดีแล้ว
ตอนนี้พ่อช่วยเลี้ยงหลาน
แล้วเออดีแล้ว
เขาเขาเพิ่งคลอดลูก
อ๋อคลอดลูกอ๋อมีหลานแล้วล่ะมีหลานตอนนี้มีหลานจะคนแล้วตอนเนี้ย
<laughs> โอ้ยโอ้
มี
สองคนแล้ว
นะมีหลานสองคน
ลูกสาวทั้งนั้นเลย
เออหลานสาว
อืม
เออหลานสาวทั้งสอง
ลูกลูกไอ้ ลูกคนแรกไอ้เฟิร์สได้เมียคนแรกอ่ะ
อืม
ได้ลูกสาวโต เจ็ดขวบแปดขวบแล้ว
ครับอืมครับ
เลิกกันแล้ว
อ๋อครับเอาแล้วแต่เขานะ
ตอนนี้ได้คนใหม่
ชีวิตเขา เออคนใหม่
คนใหม่อยู่ที่จังหวัดเชียงราย
เชียงรายอ๋อ
เนี่ยรถนี่เป็นชื่อของเขาน่ะ
เหรอเอาเฟิร์สเฟิร์ส
อืม
เราก็มีมีหน้าที่ให้คำแนะนำเขานะแล้วก็คอยสนับสนุนช่วยเหลือเท่าที่ทำได้นะครับ
อืม อืมอืม
ให้ให้คำแนะนำเป็นสำคัญ เพราะว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมา
ให้คำแนะนำอย่างเดียว อืม
ใช่ไหมอนุสรณ์ทรายงาม
โอ้ยผ่านสุดๆอะ บอกว่าเลยอะผ่านแบบสุดๆอะ
อืม
ทั้งดีทั้งชั่ว ผสมลง
อืม
อืม
บวชบ่ที่บวชวะเนี่ย
นะ
บวชบ่
เขาไม่ให้บวชคนพิการเขาไม่ไม่ไม่ให้บวช
ไม่บวชนะ เอออ๋อโอเคโอเคครับครับครับ
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเป็นภาระของพระลูกวัด
ใช่เป็นภาระไปแบ่งเงินเขา
พระลูกวัด
คนพิการมีเงินเดือนกินแล้วจะไปจะไป
<laughs> เออโอเคโอเคโอเค เออโอเคนะ สุดยอดเลยคือ ตอนเนี้ยคือขับรถมาเองจากอำเภอคง
เออ
เอ่อก็คือแขนก็คือใช้การได้เฉพาะแขนฝั่งใดเนี่ย
นี่
<laughs> ฝั่งฝั่งฝั่งขวา
ปากขวากำไม่ได้
<laughs> ข้าง
ยกได้เด็กเดียว
เออข้างเดียว
เนี่ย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 
เออเออข้างเดียว ข้างซ้ายจังไหนมันมันมันมีแฮงกันปะ
ก็ใช่กำได้แล้ว
กำได้แล้วอ๋อโอเคฟื้นวะที่ฟื้นวะดีขึ้นวะ
อืม ไม่หายหรอก
ไม่หายนะมีแต่จะประคับประคองซื้อนะ
เออครับคลองอยู่
เออประคับประคองครับแล้วก็ขับรถเกียร์ออโต้ฮอนด้าฮอนด้าฟิต้
โอ
มาคนเดียว มา
วันนี้
มาด้วยใจ
วันนี้วันนี้ใจ
ครับ
เหยียบเหยียบมาแซงตลอดเลย แซงมาเจ็ดคันแปดคันนั่นน่ะ
<laughs> ฮอนด้าฮอนด้า ฮอนด้าฟิตนะไม่น่าเชื่อเนี่ยเดี๋ยวไปให้พี่น้องเบิ้งหน่อย
เออ
เนี่ยอนุสรณ์ทรายงาม นะครับ ขับรถมางานพี่น้องเขาอยู่ไอ้หนองบัวโคกพี่น้องเป็นรถ ฮอนด้าฟิตเครื่องเท่าไหร่นะตอนนี้
สองสองพัน
แม่นบ่ของพันเลยติ
เออ อืม
เป็นรถมือมือสองแต่ว่าสภาพดีนะนะครับ
มือสอง
ราคา อ่าตอนนั้นเงินสดอยู่ประมาณสี่แสนกว่าบาทนะ เงินสดอยู่สี่แสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ มาคนเดียวนึกว่าผู้ใดขับรถให้เจ้าเนี่ยจะมาคนเดียวขับรถได้ เออแน่นอนขนาดเลย
มาคนเดียว
มาคนเดียวของจริง
จริง
มางานพี่น้องเฮาก็คือ นะครับ เอามือเอา <laughs> เอามือใดจับพวงมาลัยมือขวา
ๆมือซ้าย
มือซ้ายประคอง มือ
มือซ้าย
มือซ้ายมือซ้ายนะมือซ้ายเอามือซ้ายเอามือซ้าย มือซ้ายจับพวงมาลัยแล้วก็เข้าเกียร์มือใดอีก
เข้าเกียร์ มือซ้าย
มือซ้ายอีกอ่าเหยียบเหยียบคันเร่ง
มือ
ขาไหน
เท้าเท้าซ้าย
เหยียบเหยียบคันเร่ง
เท้าซ้าย
ขาซ้ายสิเอ้ามันเหยียบคันเร่ง มันจะไปไขว้ไขว้ขาสิ
โอ้ ยได้อยู่แล้ว
เอออ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้ว
อืม
เหยียบเบรกขาใด
ข้างเดียวกัน
ขาซ้ายข้างเดียวกันขาซ้ายกัน โอ้ก็คือตอนนี้คือแขนข้าง ข้างไหนบ่มีแฮงข้างไหน
ข้างขวา
ข้างขวาบ่มีแฮงนะข้างขวาบ่มีแฮงแล้วก็
เท้าข้างขวา
เท้าข้างขวาก็บ่มีแฮงอ๋อซีกหนึ่งซีกข้างขวา
อืม เป็นที่หนึ่ง
ซีกขวานะ
เขาเรียกว่าอัมพฤกษ์
ครับเอ่อ นะ
เขาเรียกว่าอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ครึ่งซีกนะครับ เอ่อ แต่ก็กินข้าวแซ่บนอนหลับ
โอ้สบาย
สบาย เออว่ามียังท่านไหนกินข้าวแซ่บนอนหลับว่ามียังครับ
เนี่ยน้ำหนัก
เออ ฮะ
น้ำหนักขึ้นตลอด
น้ำหนักเออโอเคกินแล้วหัวเราะได้ว่าหัวเราะได้ เออหัวเราะได้เออโอเคไม่มีปัญหานะ
<laughs> สบาย โอ้ยเอามาจะเบรกรุ่น
ถ้าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ หัวเราะไม่ได้ก็เตรียมตัว แม่นว่า
โอ้ย
เออนี่คือกินกินได้นอนหลับหัวเราะได้ก็โอเคพี่น้องเนี่ย
คนเราเขาบอกว่าให้หัวเราะวันละสามวันละห้าครั้ง
เออ สี่ห้าครั้งว่ะ
<laughs>
สี่อ่า
อาจะอายุยืนนะ
เย็นๆนะ
เออ
เออ
นะ
อ๋อครับ
อย่าลืมหัวเราะนะ
อันนี้คือนี่ข้อคิดของอนุสรณ์สายงามพี่น้องเนี่ยเอา อนุสรณ์สายงามผ่านชีวิตมา ผ่านชีวิตมาโชคโชนนะ
<laughs>
นะครับผ่านชีวิตมาโชคโชน
ทำใจให้เบิกบาน
เอ่อครับ
คิดบวก
คิดบวกความใจเบิกบานคิดบวก
อย่าไป อย่าไปคิดลบ
อย่าอย่าไปคิดลบ
เออ
เออเอาโอ้บอกพี่นะ
คิดลบในชีวิตในชีวิตชีวิตคนคุณจะลบลงเรื่อย
เออโอ้ความคิดเออความความคิดของอนุสรณ์สายงามคือให้คิดบวก
ๆ เออ อืม
อย่าคิดลบ เพราะว่าคิดลบเนี่ยมันจะลบลงเรื่อยๆแม่นว่า
เออ <laughs> ก็แม่นเหรอนะ
เอออนุสรณ์สายงามพี่น้องเนี่ยเอามานั่งคุยกันว่าได้เจอกันโดนพี่น้องเนี่ย อนุสรณ์สายงามก็คือ คือช่างได้เลยพี่น้องช่างซ่อมรถไถยุคเริ่มต้น เริ่มต้นเฮ็ดงานซ่อมรถไถตั้งแต่พศเท่าไหร่นะเฮ็ดงานเป็นพนักงาน
บริษัทสามมตอนมสสามห้า
โอ้ตั้งแต่ยุคพศสามห้าสมัยก่อนรถนำเข้ายุคแรกๆเลย นะครับสหมณฑลว่ะ
คูโบต้าจะไม่เปิดโรงงานเลย
นำ คูโบต้าตอนนั้น
คูโบต้าเปิดโรงงานปศสี่สอง
โรงงาน สี่สองว่าเจ้าเฮ็ดงานปีสามห้านะ
เออ
ว่าคูโบต้าเปิดโรงงานในประเทศไทยตอนนั้นคูโบต้า นำเข้าจากญี่ปุ่น
นาวานครนั่นน่ะ
นวนครน่ะอ๋อ โอ้ยุคยุคบุกเบิกนี่ครับเป็นเป็นช่างเป็นช่างซ่อมรถไถยุคบุกเบิก
อ๋อ แสดงว่าคือเรา
แต่ปีสามห้าเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย
คือแกว่ารถไถแถวนี้
ว่าป่าเรา
แถวเนี่ย เราว่าเราวิ่งซ่อมให้
อืม
ยุคแรกๆเนี่ย แต่ก่อนมันช่างบ่มีเด้อ
แม่นแม่นสมมติถ้าท่านรู้ท่านแสดงว่าป่านี่เนาะ
ครับยุคแรกๆยุค
เออสุดยอดเลยท่านท่านเราเราสอนถือว่าสุดยอดเลยนะ
ยุคเริ่มต้นของ ครับใช่ไหม
ไปทั่วประเทศ
เออไปทั่วประเทศ
ยังไม่ไปแค่จังหวัดไอ้
อืม
สตูล
สตูลเออบ่ได้ไปสตูล ว่าสมัยก่อน
แม่ฮ่องสอน
สมัยก่อน
โอ้โห
ที่แม่ฮ่องสอนเออบ่ได้ไป
เราเป็นหลายหมู่เลยนี่
แล้วก็
ครับ
อ๋อ
จังหวัดตราดไม่ไม่ได้ไป
ตราดบ่ได้ไปอ๋อที่เหลือ ไปหมดแล้ว
เออนั่นรับไปหมดแล้ว
เออไปหมดเลยเออ
อ่านี่อนุสรณ์ทรายงาม
เราได้เที่ยวไป
เป็นช่างซ่อมรถไถยุค้
โอ ย
เนี่ย
ยุคเริ่มต้นเลยสมัยก่อนสมัยที่คูโบต้ายังไม่ยังยังยังไม่ได้มาตั้งโรงงานในประเทศไทย
เออ
แต่แล้ว
อ่านะปีสามห้าเนี่ยเฮ็ดงาน
โอ้แสดงว่าป่าเราป่าป่าแล้วได้เที่ยวได้ไปทุกหม่องเนาะเราได้
ซ่อมรถไถ
อืม
ประสบการณ์หลายเลยนี่
เออปีสามห้าทำงานเป็นช่างซ่อมรถไถนะครับ
ได้เที่ยวทุกจังหวัดแทบ ประเทศไทยแทบหมดเลยเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ของ ของไหนนะของสามณฑลนะของยังนะ
นะเกิดมาเพื่อเสียเกิดได้
ตามโมโดน
สามณฑล
เรื่องกับป่าเขา
ไม่เสียไม่เสียไม่เสีย
เออเพราะว่าเขาได้เห็นหมดเลย
คุ้มแล้ว
คุ้มเลยอ่ะ
ไม่ต้อง
ขนาดผมยังไปเที่ยวเมื่อกี้จังหวัดอีกนะ
ไม่ไม่ต้อง
เออมันอ่ะ
ไม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศ
แม่น
เที่ยว
เออ
แค่ประเทศไทยหันครบเจ็ดสิบจังหวัดนี่ก็สุด
ประเทศเอ อ
ประเทศไทยก็มีหมดทุกอย่างอ่ะภูเขาทะเล
ยอดแล้ว เออเห็นไหมภาคภาคภาคใต้อ่ะโอ้
นะภูเขาทะเลมีหมดทุกอย่างเลยไม่ต้องไปเ
ผมเคยไปแล้ว
นี่ไปโดน
ที่ยวต่างประเทศหรอก
ยันสมัยโกลกกันน่ะ
นะนะครับ
ทุกซอกทุกถอย
สันก สันกาลาคีรี
ทุกซอกทุกซอยทุกตำบลทุกอำเภอไปหมด
นะ เออ เออเอาโอเค นี่คือชีวิตของอนุสรณ์สายงามพี่น้องนะฝาก
ไม่ได้โม้นะ
ไม่ได้โม้
สมรักคำสิง
เออตัวจริงเสียงจริงพี่น้องเนี่ยนะครับฝากติดตามช่องพี่น้อง ช่องหาอยู่หากินบ้านเฮานะครับเนี่ยกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ครับ
นะกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปพี่น้องเบิ้งเรื่อยๆคลิปอย่างนี้พี่น้องนะขอบคุณติดตามติดตามกดไลค์กดแชร์คุณครับ
เออคนไปเลยคนไปเลย
กดไลค์กดแชร์
เอ๊ะเดี๋ยว ติดตามดู